นี่แอร์ร้านอาหารดีๆมีตั้งเยอะแยะทำไมเลือกกินร้านนี้อะ
ก็หลังห้าทุ่มอ่ะ หอยแครงเขาจะลดลงเหลือครึ่งราคาไง
นี่แอร์ชีวิตตอนนี้เราสองคนเนี่ยดีขึ้นเยอะแล้วนะแอร์จะสนใจทำไมอ่ะเพราะเขาจะลดราคาครึ่งราคาหรือราคาเต็มอ่ะ
หอยมาแล้วค่ะ
ผมว่ารสชาติหอยมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะไม่เห็นอร่อยเหมือนเมื่อก่อนเลย
แค่รสชาติหอยอ่ะที่เปลี่ยนไปอ่ะ
แต่นี่มันเคยเป็นของโปรดของเขามาก่อนเลยนะ
รับอะไรดีคะ เอาหอยแครงลวกชุดหนึ่งค่ะ ได้ค่ะ
แอร์ หอยร้านนี้เนี่ยน่าจะแพงมากเลยนะเราไปทำกินเองกันที่บ้านไหม
ร้านเนี่ยเขามีโปรโมชั่น หลังห้าทุ่มอ่ะค่าอาหารเขาจะลดให้ครึ่งหนึ่ง มาแล้ว อ่ะ ลอง
อืมหอยหวานมากอ่ะอร่อยกว่าที่เขาเคยกินมาทั้งชีวิตอีกอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ กินเยอะ
โอ้ยดิ
ตอนนั้นถึงเราสองคนจะใช้ชีวิตลำบากไปหน่อย
รอนานไหม
ไม่นานหรอกก๊อฟ วันนี้แอร์ได้เงินโบนัสมาด้วยนะ แอร์ให้ก๊อฟเป็นรางวัลให้ก๊อฟไปซื้อเสื้อผ้าใหม่
คุณนะที่รักก๊อฟเนี่ยจะตั้งใจทำงานเก็บเงินซื้อบ้านหลังใหญ่ให้กับแอร์
ไปกลับบ้านกัน
แค่ได้กอดกันก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้แล้ว
สวัสดีครับคุณลูกค้าโปรเจกต์ที่เราคุยกันไว้เนี่ย
ขอโทษนะคะ ทางเราต้องขอผ่านก่อนค่ะ
ครับ แอร์ ก๊อฟคิดว่า
ทุกครั้งที่เขามีความคิดที่จะยอมแพ้
เราสองคนเนี่ยควรกลับไปทำงานที่ต่างจังหวัดกันดีไหม
ไม่ ยังไงก๊อฟก็จะต้องอยู่ที่นี่
ฉันก็มักจะคอยให้กำลังใจเขาอยู่เสมอ
แต่ขนาดแผนงานเนี่ย ก็ยังพูดไม่คล่องเลยนะ
งั้นเอางี้ไหมล่ะ ก๊อฟก็ลองฝึกซ้อมกับแอร์ก่อนก็ได้ให้คิดว่าแอร์เป็นลูกค้าก๊อฟคนหนึ่งไง ลองดูไหม
ต่อมาความตั้งใจและมุ่งมั่นของเขาก็เห็นผล การงานของเขาก้าวหน้า ฉันเห็นเขาเปล่งประกาย ฉันรู้สึกภูมิใจมาก
มาแล้ว เนื่องในโอกาสก๊อฟได้เงินก้อนแรกมาก๊อฟซื้อของขวัญมาให้แอร์ด้วยนะ ต่อไปเนี่ยแอร์จะได้เป็นภรรยาของบอสก๊อฟแล้วนะ ช่วงนี้ต้องดูแลตัวเองดีๆหน่อย ก๊อฟเห็นว่าครีมเนี่ยเขาบอกว่าใช้ดีมากเลยนะ
นี่ก๊อฟใช้เงินฟุ่มเฟือยอีกแล้วนะ
ซื้อของให้แอร์เนี่ยไม่ฟุ่มเฟือยหรอก ทำกับข้าวอะไรหอมจัง
แต่ต่อมา
ก๊อฟ วันนี้แอร์ได้โบนัสอีกแล้วนะ แอร์โอนไปให้ก๊อฟแล้วครึ่งหนึ่ง แล้วก็ฝากซื้อของอร่อยไว้รอแอร์ที่บ้านด้วย
เงินแค่นี้จะไปใช้อะไรได้อะแอร์
เขาเริ่มคิดว่าฉันตามเขาไม่ทันแล้ว
ก๊อฟ พรุ่งนี้วันเกิดแอร์อะแอร์อยาก
เดี๋ยวก๊อฟโอนเงินให้นะ แอร์อยากได้อะไรเนี่ยไปซื้อได้เลย
แอร์ไม่ได้อยากได้อะไร
อ๋อ โอเค เออแอร์คืนพรุ่งนี้เนี่ยก็มีนัด อาจจะไม่ได้กลับมากินข้าวด้วยนะ ก็ไม่มีเวลา เดี๋ยวหาพยาบาลไปให้นะ พักผ่อนเยอะๆล่ะ แค่นี้นะ
หากวันนี้พ้นไป พรุ่งนี้คงมีแต่ฉัน ที่ยังมองรูปเก่าไป นั้นที่เธอถ่ายฉัน และต้องนอนที่เดิมต่างกัน
คุณก๊อฟคะได้ข่าวว่าคุณอะมีแฟนที่เคยฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันจนถึงวันนี้แล้วตอนนี้ไปไหนแล้วล่ะคะทำไมถึงไม่พามาด้วยล่ะคะ
ยังไม่รู้ต้องทนเสียใจ ยังมีอีก
ได้ยินมาจากไหนล่ะครับ ที่ผมมีทุกวันนี้ได้เนี่ยก็ตัวผมเองทั้งนั้นเลย ไม่เคยมีใครอยู่เบื้องหลังนะครับ
ด้วยตา
โอ้คุณก๊อฟนี่เป็นคนที่เก่งมากเลยนะครับผมขอชื่นชมจริงครับ
ขอบคุณครับ
ที่ปากแข็งไม่เป็นอะไร ไม่เหมือนคนที่เสียใจ แต่ข้างในมันทร
แอร์ว่า รสชาติหอยมันก็เหมือนเดิมแหละ แต่ก๊อฟต่างหากที่เปลี่ยนไป
ก็คงใช่มั้ง แต่ตอนเนี้ย ก๊อฟพอใจกับชีวิตของก๊อฟมาก อยากได้อะไรก็ได้ แบบนี้ไม่ดีหรอแอร์
แต่มันไม่ใช่อย่างที่แอร์ต้องการไงก๊อฟ
แอร์ต้องการอะไรอะ ก๊อฟให้แอร์ได้ทุกอย่างแล้วนะ
ก๊อฟรู้ไหมว่าแอร์เคยคิดนะ ว่าแอร์ในเมื่อก่อนเนี่ย จะให้อภัยก๊อฟในตอนนี้ได้ไหม พอก๊อฟคนเดิมคนที่แอร์เคยรู้จัก เขาหายไปละ แต่ก็ช่างมันเถอะ มันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ ถ้างั้นก็ ให้มันจบแบบนี้ไปเลยเนาะ
จำเอาไว้ วันที่คนอย่างฉันนั้นเดินไปถึงที่เคยได้ฝันแล้วเธอจะ ไม่มีค่ากับฉันจะเป็นแค่ลมที่พัดแล้วผ่านไปเพราะว่าสิ่งที่หวังนั้นไม่ได้เกินกำลังของฉันแล้วเธอก็ไม่